จากสวอนซีที่พาทีมขึ้นชั้นตั้งแต่ลีกวัน จากลิเวอร์พูลที่เป็นช่วงที่ดีที่สุดของชีวิต จากสโต๊กที่ตกชั้นและเล่นในลีกรองถึง สี่ ปี จากการกลับมาเล่นให้สวอนซีอีกครั้ง วันแรกที่ลงสนามจนถึงวันนี้ วันที่กำลังจะลงสนามในฐานะนักฟุตบอลอาชีพเป็นนัดสุดท้ายก่อนที่จะแขวนสตั๊ด โจ อัลเลนในวัย สามสิบห้า เคยได้รับฉายา เปียโลแห่งเวลส์ และยังเคยถูกเรียกว่านิวชาบี้แห่งเวลส์ เคยติดทีมยอดเยี่ยมยูโร สองพันสิบหก เคยเข้าชิงลีกคัพยูโรปาคัพกับลิเวอร์พูล โจ อัลเลนในวัย สามสิบห้า ปี กำลังจะหยุดสถิติลงสนามของตัวเองไว้ที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า นัด เพื่อมุ่งหน้าสู่เส้นทางใหม่ในชีวิต นี่เป็นเรื่องยากอย่างไม่น่าเชื่อ ผมใช้เวลาไตร่ตรองเรื่องนี้มานานมาก และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ผมตัดสินใจแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเกมสุดท้ายจะเป็นยังไง ผมจะค้นพบอะไรได้บ้าง แต่จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆ ผมสนุกกับมัน ซึ่งผมจะตั้งตารอที่จะพบกับเกมสุดท้ายของผมในวันเสาร์นี้ ถึงจะไม่ได้มีโมเมนต์อะไรมากมายกับลิเวอร์พูล แต่แฟนหงส์บางคนก็ยังคิดถึงเขาอยู่ โจ อัลเลน Football Player ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ